นี้นะครับ และคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของหน่วยงานที่รับผิดชอบกับการดำเนินงานในการป้องกันและ
ครับคุณผู้ชมครับมา ทางคุณอัธวุฒิศรีเทียม
ทำ เรื่องต่างๆเหล่านี้
ประธานชมรมสตรองสวัสดีครับคุณอัธวุฒิครับ
ก็คือ ให้เจ้าภาพใหญ่ที่นี่ก็น่าจะเป็นเทศบาลเมืองนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรอุดมวรหะแล้วก็ท่านผู้ชมทางไทยสยามทีวีทุกท่านครับ
หรือว่าองค์กรปกครอง หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับวันนี้ทางชมรมสตรอง
ก็จะทำในเรื่องนี้ รวมไปถึงเจ้าท่า
โอ้โหคึกคักมากเลยนะ
จริงๆแล้วกรมเจ้าท่าเอง
ครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรฮะท่านประธาน
แล้ว ที่ผ่านมานี้ผมว่าไม่ค่อยมีใครจะนึกถึงเท่าไหร่
วันนี้มีกิจกรรมเรื่องมาตรการในการ ป้องกัน
ไม่ค่อยมีใครนึกถึงเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่รู้ตัวตนของกรม
การทุจริตในการลุกล้ำลำน้ำปิงครับ
อ๋อ
เจ้าท่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
ฮะ
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติ
เพราะหน่วยงานในจังหวัดของเราไม่มี
ครับ
วิทยากรจากสำนักงานเจ้าท่าจังหวัดนครสาขานครสวรรค์มาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องพระราชบัญญัติ
อันนี้ผมว่า เฉพาะปปช ที่ว่านำ เรื่องนี้เข้ามา เราจะไม่ค่อยพูดถึงกันเรื่องของกรมเจ้าท่าเท่าไหร่
การเดินเรือในน่านน้ำไทย
ก็จะสรุปประเด็นอะไรได้บ้าง
จัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้
สรุปประเด็นวันนี้ก็คือเรื่องการเสี่ยงต่อการกระทำความผิดในการลุกล้ำลำน้ำปิงในที่สาธารณะ
มาสู่ข้อเสนอแนะมาตรการและกลไกต่างๆสิ่งที่มันจะ ลดปัญหาอย่างยั่งยืนและยาวนานผมเชื่อว่าการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับคนใน
ฮะ ก็เป็นการ เสี่ยงต่อการ บุกรุกลำน้ำปิง
ครับ
ชุมชน
นะฮะ
หรือว่าคนอยู่บริเวณรอบๆริมแม่น้ำ
จังหวัดกำแพงเพชรนี่เรามีแม่น้ำผ่านกี่สายนะท่านประธาน
หรือลำคลองต่างๆ
สายเดียวครับแม่น้ำปิง
ฮะความยาวประมาณ
ที่สาธารณะต่างๆจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือรณรงค์ให้ไม่ทิ้งขยะมูลฝอย
จาก ตั้งแต่ อำเภอโกสัมพีนครไปจนถึงอำเภอขานุวรักษบุรีเนี่ยประมาณ104 กิโลเมตร
ถ้า เรา จัดการปัญหาเหล่านี้ได้ จะทำให้สิ่งต่างๆ
104 กิโลเมตรนะฮะ
ลดน้อยลงไป
ก็เป็นระยะทางที่ทางชมรมเนี่ยไปสำรวจมาแล้วใช่ไหม
แล้วก็เป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้แก่กรมเจ้าท่าแล้วก็
สำรวจมาแล้วครับ
หน่วยงาน
ไปสำรวจมาแล้วเห็นอะไรฮะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
รับรู้รับทราบเข้ามาแก้ไข
ครับครั้งแรกฮะแต่ว่าเราแบ่งเป็นสองสายสายเหนือกับสายใต้
สิ่งสำคัญนะครับ
สายเหนือ
ครับ
นี่เลย
สายเหนือไปชุดหนึ่ง
การประชาสัมพันธ์
สายเหนือไปช่วงหนึ่ง
ให้ประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจ
ชุดหนึ่งแล้วก็สายใต้อีกชุดหนึ่ง
สายใต้ชุดหนึ่งครับ
อย่างถูกต้อง
ท่านประธานไปสายไหนฮะ
เรื่องต่างๆเหล่านี้
ไปสายใต้ครับ
สายใต้เห็นอะไรมั่งไหม
มันเกิดขึ้นเพราะความมักง่าย
ก็เห็น
ความเห็นแก่ได้ของ
ความผิดปกติในเรื่องของ
บุคคลกลุ่มบุคคล
มัน
หวังผลประโยชน์ส่วนตัว
เรื่องความก้ำกึ่งกันระหว่าง
มากกว่าส่วนรวมจึงทำให้เกิดปัญหา
น่าจะเป็นการกระทำความผิดในการลุกล้ำลำน้ำปิง
ถ้าหากว่าเรา
ฮะ
แล้วก็การ
ร่วมมือกันแก้ไขในทุกภาคส่วนก็จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่า
เขาเรียกว่าผู้ประกอบการในการดูดทรายเนี่ยอาจจะ
ฮะ
นี้
ละเมิ
สำเร็จลุล่วงแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ดไอ้ ข้อเขาเรียกว่าข้อปฏิบัติขององค์กร
สำหรับกลุ่ม2 มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ข้อ
ปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นระเบียบเป็นข้อกำหนด
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับใช่ครับ
ที่
ต่อไปก็กลุ่ม 3
ได้วางไว้เนาะ
ครับ
นะคะ
แล้วเท่าที่เห็นนี่มันส่วนใหญ่
มีนิดเดียว
บุคคลที่เข้าไป
พูด 2 ชั่วโมง
ลุกล้ำเนี่ย เป็นคนกลุ่มไหนฮะท่านประธาน
ก็เป็นผู้ประกอบการในการดูดทรายมากกว่าครับ
อ๋อการดูดทราย
ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งแล้วนะแล้วก็มี
ครับ
กลุ่มไหนฮะ
ก็มี
ครับสำหรับกลุ่ม 3 นะครับ
ผู้ ประกอบการร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ก็
ประชาชนธรรมดามีไหม
มาดูในส่วนของสภาพปัญหาการ
มีครับแต่ว่ามีน้อยก็ยัง
มีน้อย
ลุกล้ำลำน้ำปิงเนี่ยนะครับ
ไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิด
เพราะว่า
ครับ
เท่าที่
อาจจะเป็นเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ได้ฟังเนี่ยนะครับหลายๆกลุ่มนั้น
รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
ก็นำเสนอไป
ทางชมรม
ก็เกือบจะหมดละ
นะฮะก็จะมีทั้งในเรื่องของการดูดทรายกระชังปลานะครับฐานสูบน้ำ
มีแผนงานที่จะ ดำเนิน การเรื่องนี้ต่อยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้เราก็ได้ส่งเรื่องไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่
นะฮะหรือว่าโรงสูบน้ำเนี่ยนะฮะฐานสูบน้ำเนี่ยซึ่งเป็นฐานสูบน้ำของพลังงาน
ฮะ
ในการเข้าไปสอดส่อง
ไฟฟ้า
ครับ
ครับสอดส่องดูแลแล้วก็แก้ไข
อย่างนี้นะครับแล้วก็รีสอร์ท
ฮะ
นะร้านอาหารบ้านเรือน
แล้วก็ให้ทาง
แล้วก็แพนะฮะซึ่งเป็นแพที่
ส่วนปกครองท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นของผู้ประกอบการในเรื่องของร้านอาหารอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งก็ได้รับมอบหมายมาจาก กรมเจ้าท่า
ครับ
นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นปัญหา
นะบางส่วนใช่ไหมฮะ
ครับบางส่วน
นะครับที่ทาง
บางส่วนให้ดำเนินการ
กลุ่มเนี่ยนะครับได้มองเห็น
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ย
ป้องกัน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหม
พอกลุ่มมามองเห็นปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ
แล้ว
หน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับ
หนักใจไหมครับทำงานชิ้นนี้
ก็ไล่มานะฮะ
หนักใจไหมครับ
ไม่หนักใจฮะไม่หนักใจ
ทั้งที่อยู่ใน
ไม่หนักใจ
ครับเพราะว่า
ใกล้ๆเขาเรียกว่าใกล้ๆแม่น้ำปิงเนี่ยนะฮะ
ถือว่าเรามาช่วยกันมองให้เห็นปัญหาแล้วก็ช่วยกันหาทางออก
ทั้งในส่วนของเทศบาลเมือง
คือเราเป็นอาสาสมัคร
นะเทศบาลเมืองหนองปริง
ใช่ครับ
เป็นภาค
เทศบาลตำบลเทพ
เป็นจิตอาสา
ประชาชน
นครอบตไตร
ใช่
เป็นจิตอาสา
ตรึงอบตกวนอี
ครับ
นะ
ใช่
เทศบาลตำบลท่ามะเขือ
ซึ่งเมื่ อเราเห็นแล้วเราก็
อบตบางแขมนะเทศบาลตำบลท่าพุทรา
นำเรื่องสู่สำนักงานปปช.
นะอันนี้ก็คือในส่วนของท้องถิ่น
ครับ
เพื่อให้สำนักงานปปช.เนี่ยเขาได้ดำเนินการต่อไป
นะครับที่ อยู่ใกล้กับแม่น้ำปิง
ครับ
นะฮะ
มีอะไรอยากจะฝากไปถึง
ในส่วนของ
คนที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำปิงบ้างไหมฮะ
ครับก็ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามที่
ข้อเสนอแนะนะครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ยมีน้อยข้อเสนอแนะก็จะน้อยนิดนึงนะครับ
สิ่งที่ปลูกสร้างหรือว่าลุกล้ำลำน้ำปิง
ทางกลุ่มบอกว่านะครับปัญหาที่เราพบเนี่ยควรจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
อะไรไป ท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่สามารถไม่กระทำได้แต่ว่าท่านสามารถกระทำได้เพียงแต่ว่าขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย
กับท้องถิ่น นะฮะประชาชนที่
อ่า
ของพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านนั้น
อยู่บริเวณริมน้ำปิง โดยเฉพาะท้องถิ่นเนี่ยนะฮะที่เรามา
ในน่านน้ำไทยนั่นแหละครับ
ครับ
ถ้าใครมาได้ฟังวันที่ 9เนี่ยนะครับ
ก็ขออนุญาตให้ถูกต้อง
ท้องถิ่นเนี่ยบอกว่า
ครับ
นะทำให้มันถูกซ่าอะไรที่มันผิดนะฮะ
เอ๊ะระหว่างกฎหมายกับท้องถิ่นกับกรมเจ้า
ใช่ครับ
แล้
ท่าเนี่ยบางทีแล้วเนี่ย
วการไปละเมิดเนี่ยมันก็มีขอบเขตอยู่เนาะ
ท้องถิ่นเองก็ไม่ทราบ นะฮะ
มีขอบเขตครับ
มีกติกาอยู่
อันเนี้ยน่าจะมีการ
ครับ
ว่า
ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เพื่อที่จะมีความ
ทำได้แค่ไหน
ครับ
เข้าใจที่มันตรงกัน
นะเราก็อย่าให้มัน
นะครับในส่วนที่ 2 เนี่ย
เกินไปกว่ากฎหมายที่กำหนดเนาะ
ทางกลุ่มบอกว่า
อ่า ก็ขอบคุณมากนะฮะคุณอรรถ
ควรจะมีการ
ครับ
วุฒิครับ
ครับผมครับ
บังคับใช้กฎหมายอย่าง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เคร่งครัด
ครับสวัสดีครับครับคุณอรรถวุฒิศรีเทียม
นะเพราะว่าบางทีนะเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะเท่าที่ฟังเนี่ย
ประธานชมรมสตรองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของการขออนุญาตเนาะทีนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าถ้าสมมุติว่า
ก็อันนี้ก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะคุณผู้ชม
ถ้าคนที่อยู่ริมน้ำปิงทั้งหมด ขออนุญาตใช้ทั้งหมดเนี่ยนะ มันจะเกิดปัญหาในอนาคตหรือไม่เนี่ยนะครับอันเนี้ย ทางกลุ่มก็มีข้อเสนอแนะแบบนี้นะครับแล้วอันที่3เนี่ยนะครับเขาบอกว่าควรให้ท้องถิ่นเนี่ยที่รับผิดชอบเนี่ยจัดระเบียบผู้ที่อยู่อาศัย ริมน้ำปิง นะครับควรจะเข้าไปสำรวจว่าในพื้นที่ของตำบลหรือว่าอบทเนี่ยนะครับมีหมู่ไหนบ้างที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำปิงหรือว่าอยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอรู้ปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปจัดระเบียบนะครับของประชาชนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับว่าควรจะ ให้ได้รู้ถึงกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายต่างๆที่อาจจะล่อแหลมในเรื่องของการทำผิดกฎหมายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะของกลุ่มที่3นะครับสั้นๆนะครับขอบคุณครับ